สวัสดีค่ะแม่ต้อจันทร์สว่างมาอีกแล้วนะคะ วันนี้มาอัปเดตใบหน้าค่ะว่า วันนี้เป็นวันที่ 5 แล้วหน้ากำลังฟูกำลังขุยมันขุยหมดแล้วค่ะ เหมือนจะหมดแล้ว แต่เมื่อเช้าแม่ต้อยังล้างหน้าพอกหน้าแล้วลงชุดซีรั่มแล้วก็ลงกันแดดได้แล้วนะคะ ลงกันแดดที่แม่ต้อลงก็คือกันแดด3หลอดนี้นะคะ กันแดด3ตัวนี้เหมือนเดิมนะคะ แล้วกันแดดบีบีกันแดดหยกฟ้าแล้วก็กันแดด ค่า SPF 15 นะคะ คือลงกันแดดแล้ว แล้วก็ตกหัวข้อเป็นแป้งเขียนคิ้วทาปากแล้วมาทำงานนะคะ วันนี้ช่วงเย็นแม่ต๊อก็จะล้างหน้าพอกโคนขาวพอกโคนขาวเสร็จแม่ต๊อก็ทาชุด ซีรั่มเซต ไล่ขุยต่อเลยค่ะ ไล่ขุยขุยเริ่มจะหมดแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้แม่ต๊อต้องลง cleansing คาร์บอไมด์นะคะ เพราะว่าได้ลงไอตัวกันแดดเมื่อเช้าแล้วนะคะ แล้ววันนี้แม่ต๊อจะมาแบ่งปัน สุขภาพอีกแล้วค่ะ ก็คือ ตัวนี้จะเป็นผงเหมือนล้างลำไส้ไม่รู้ว่าทุกท่านเคยรู้จักหรือเปล่าไม่รู้นะคะ ผงไซเลียม ตัวนี้จะเป็นตัวเหมือนกับ มันจะเป็นเหมือนวุ้นนะคะ ใส่กับน้ำเปล่าไม่ต้องทานมานานแล้วนะคะ ก่อนอาหารแม่ต้อจะชอบกินดื่มก่อนที่จะกินข้าวเที่ยงแม่ต้อนะคะ นี่กำลังจะทานข้าวเที่ยง เพราะว่าแม่ต้อไม่กินข้าวเย็น ก็เลยจะกินข้าวก่อน6 โมงนะคะเหมือนทานข้าววันนี้คือวันสองมื้อเท่านั้นนะคะ ก็ก่อนที่จะทานข้าวนะแม่ต้อ ก็ต้องทานตัวนี้ก่อน เพื่อที่จะให้ ลำไส้เราล้างลำไส้เรานะคะ คลีนลำไส้นะคะ เขาเป็นวุ้นนะคะ ทานข้าวอิ่มนานด้วย เสร็จแล้วแม่ต้อก็จะมี อันนี้นมอัลมอนด์นะคะนมอัลมอนด์พรุ่งนี้ น่าจะได้ทำนมถั่วอีกชอบนมถั่วมันคือถ้าอิ่มนานนะคะ นมถั่วพรุ่งนี้น่าจะทำถั่วเขียวนะคะ นมถั่วเขียวนมถั่ว5สีก็ทำคือสลับกันไป บางวันก็ถั่วอัลมอนด์บางวันก็วอลนัทแล้วก็บางวันก็ถั่วเต้าหู้นะถั่วเหลืองนะคะ แต่วันนี้จะมีเมล็ดเชียด้วยนะคะ เห็นไหมคะสีดำๆเนี่ยค่ะ เราใส่ ก็คือเราจะทานแบบให้อิ่มนานด้วยแล้วมีประโยชน์ด้วย แม่ต้อมาแบ่งปันสุขภาพด้วยเพราะว่า อยากให้ทุกท่านน่ะ หันมารักตัวเองนะคะ และมีอะไรดีๆแม่ต้อก็มาแบ่งปันนะคะ แล้วเรื่องใบหน้านี่ก็คือเป็นภายใบหน้านี่ก็คือสวยแล้ว แต่สุขภาพข้างในเราก็ต้อง ดูดีไปด้วย เพราะเราจะได้ อยู่ด้วยกันแม่ต้อจะได้ดูแลหน้าลูกค้าไปนานๆนะคะ การผลัดเซลล์อายุให้ไปเถอะค่ะเรารู้วิธีการผลัดเซลล์ไม่ต้องรู้วิธีการผลัดเซลล์เสื่อม เซลล์ที่ตายเซลล์ที่เสื่อมให้หลุดลอกออกไป แล้วจะเป็นการชะลอผิวที่ แบบ ปลอดภัยที่สุดไม่อยากพึ่งอย่างอื่นนะคะก็คือยังคงอนุรักษ์หน้าไทยไว้นานๆก่อนเป็นสาวไทยที่ใบหน้าเดิมๆนี่แหละค่ะไว้นานๆ แล้วก็ไว้ใจสมุนไพร ที่จะมาดูแลหน้าแม่ต๊อนะคะตัวเลขให้ไปเถอะแม่ต๊อจะไม่ตามนะคะ ก็ขอ เป็นตัวอย่างให้กับหลายๆท่านที่อยากผลัดเซลล์นะคะผัด หน้าเป็นสิวเป็นฝ้าหน้าหมองคล้ำมีริ้วรอยตีนการอยเหี่ยวย่นรอยที่แผลเป็นอะไรอย่างนี้นะคะถ้า มีทางเดียวคือผลัดเซลล์แล้วดูแลที่ต้นเหตุก่อน ผลัดเซลล์ดูแลที่ต้นเหตุหลังจากนั้น เมื่อปัญหาเราหมดไปแล้วก็มาลงบำรุงเท่านั้นแหละค่ะเดี๋ยววันนี้แม่ต้อจะมาล้างหน้าและพอกโคนขาวให้ดูนะคะวันนี้นะ ก็เหมือนเดิมนะคะคาโมไมล์ cleansing ที่คาโมไมล์นะคะเป็นการล้างหน้าขั้นตอนที่1ที่สะอาดหมดจดเป็นด่านแรกของการดูแลผิวที่สะอาดหมดจดมากเพราะว่ารูขุมขนเราจะสะอาด เมื่อเราได้ ล้างหน้า ด่านแรกขั้นตอนที่1ก็คือ cleansing นะคะ cleansing ด้วยคาโมไมล์แล้วก็เกลี่ยค่ะ แม่ต้อยังทำเบามืออยู่นะคะ อย่าทำแรงนะคะทุกอย่างต้องเบามือและแม่ต้อก็ยก กรีดตรงกรอบหน้าเรานะคะเพื่อที่จะไม่ให้มีเหนียง <laughs> ไม่ให้มีเหนียงแล้วก็ไม่ให้แก้มคล้อยนะคะจากแรงโน้มถ่วงของโลกนะคะ ก็เราก็ต้องต้านมันใช่ไหมคะ ต้านแรงโน้มถ่วงของโลกไม่ต้องยังทำเบาๆอยู่นะคะไม่ได้ทำแรงนะคะแต่นิ้วโป้งไม่ตอนนี้ก็คือจะกรีดกรอบหน้าเลยค่ะ จากคางขึ้นมาค่ะ กรีดกรอบหน้า แต่เรากรีดหน้าเราต้องทำตอนที่หน้าเรายังมีครีมนะคะ เราอย่าไปทำตอนที่หน้าเราแห้งไม่มีครีม ไม่งั้นมันจะมีริ้วนะคะหลังจากนั้นแม่ต้อก็เช็ดหน้าด้วย สำลีชุบน้ำบีบน้ำออก เช็ดย้อนรูขุมขนเบาๆนะคะ เดี๋ยวล้างหน้าออกแล้วจะได้เห็นหน้าที่แท้จริงของแม่ต้อนะคะเมื่อเช้านี้แม่ต้อก็ทาผงฟอกเป็นแป้ง แล้วก็ไม่ได้เมคอัพอะไรมากมาย ก็ จะให้เห็นเผยผิวจริงเลยนะคะ ว่า อายุมากแล้วแต่จะไม่หยุดที่จะดูแลผิว ไม่หยุดที่จะผลัดเซลล์ ผลัดเซลล์จนพอใจแล้วแม่ต้อก็ ลงบำรุง เราจันสว่างเรามีรักษาบำรุงและป้องกันมันจะไม่กลับมาเป็นอีกเลยพวกปัญหาหน้าจะไม่กลับมาเป็นอีกถึงเวลาแล้วเราก็มาผลัดเซลล์ใหม่ได้นะคะสามารถผลัดเซลล์ใหม่ได้บ่อยๆด้วยความต้องการได้ด้วยตัวเราว่าเราต้องการ จะผลัดเซลล์ตอนไหนอย่างแม่ต้อเดี๋ยวไม่รู้จะทำตอนไหนแม่ต้อก็ทำเป็นแบบอย่างให้ทุกคนดูนะคะ ว่าผลัดเซลล์แล้วหน้าบางไหม ไม่บางใช่ไหมคะ ไม่ต้อถ้าบางถึงกระดูกนานแล้วนะคะ นี่ล้างแค่ขั้นตอนที่1เองนะคะ ผิวยัง ดูแบบ เต่งตึงแล้ว นวลสดใสออร่าแล้วค่ะ ทีนี้แม่ต้อก็ล้างสบู่นะคะตีเป็นฟองเยอะๆค่ะ มีความสุขมากเลยในการผลัดเซลล์นะคะ แม่ต้อจะผลัดเซลล์เพราะว่าแม่ต้อจะออกงาน วันที่14 มีนานะคะที่สำนักงานใหญ่กรุงเทพ จะมีงานประจำปีเป็นวันแห่งความสำเร็จของทุกคนที่ทำธุรกิจนี้ แม่ต้อก็ อยู่ขอนแก่นก็ต้องไป <laughs> ต้องไปทุกทีเลยค่ะทุกปีเลยค่ะไปแล้วก็หลังจากนั้นบริษัทก็จะพาไปเที่ยว เมืองจีนนะคะวันที่15บริษัทก็จะพาไปเที่ยวเมืองจีนต่อ ถ้าท่านใดสนใจอยากทำธุรกิจจันสว่าง ติดต่อได้นะคะสอบถามได้ปรึกษาได้นะคะธุรกิจจันสว่างมี พื้นที่ไหนว่างท่านก็สอบถามได้นะคะ เปิดได้ตรงที่จังหวัดบางจังหวัดก็เป็นจังหวัดใหญ่ก็เปิดได้ 3-4 ที่นะคะ ก็ขึ้นอยู่กับที่จังหวัดนะคะ จันสว่างแม่ต้อทำ ตับแม่ต้อคิดอยู่นะว่าเอ๊ะธุรกิจนี้ ไม่มีวันตาย <laughs> เพราะว่าทุกคนก็อยากสวยอยากหล่อใช่ไหมคะ โอ้ทำแล้วก็มีความสุขดีนะคะตัวเองได้สวยด้วยลูกค้าก็ได้สวยด้วยเราได้ช่วยให้ลูกค้าที่ทุกข์ใจมีปัญหาใบหน้าแล้วทุกข์ใจ ไม่มีไม่คือบางท่านก็ไม่อยากไปพึ่ง ศัลยกรรมหรือพึ่งไป ก็มันพึ่งกับสมุนไพรนี่แหละค่ะให้สมุนไพรศัลยกรรมให้ อย่างแม่ตอเนี่ยใช้สมุนไพรศัลยกรรมหน้าจริงๆนะคะเดี๋ยวแม่ตอจะให้ดูหน้าจริงนะคะ หน้าใกล้ๆดูซิทีนี้ล้างหน้าแล้ว เบามากเลยค่ะ สะอ่อนหน้ามากเลยค่ะมันอ่อนละอ่อนมันละอ่อน หน้าละอ่อนแล้วก็ถ้าใครไม่มาสัมผัสเองจะไม่รู้นะคะว่า หน้าละอ่อนนี่เป็นยังไงนะคะมาลองสัมผัสดูแล้วหลังจากนั้นแม่ต้อก็จะ พอกโคนขาวเพื่อดีท็อกผิวให้สะอาดแล้วให้ขุยที่อยู่หลงเหลือในรูขุมขนเราหลุดร่วงได้เร็วด้วยนะคะ โคนขาวโคนทีทีเนี่ยดีมากเลยนะคะ เพราะว่าตัวนี้จะเป็นตัวลดความมันได้ดีด้วย ความมันของคนที่เป็นสิว และมีตัวฆ่าเชื้อแบคทีเรียด้วยนะคะ ชอบตัวโคนขาวเวลาพอกนี่ขุยจะนุ่มขึ้นทันทีเลย แล้วก็หลุดร่วงได้เร็วด้วยแม่ต้อจะชอบพอกผงพอกตอนเช้า ตอนเย็นแม่ต้อก็พอกโคนขาว ก็ยังทาครีมไล่ขุยยาวเหมือนเดิมนะคะ ค่ะ แล้วพอหลุดลอกไปแล้วแม่ต้อจะมาถามใจตัวเองว่า โอ้ฉันนึกอยากผลัดเซลล์อีก ฉันอยากเร่งรัดอีก ลงพอกสดอีกสักลอกแล้วกระเทาะอีกสักรอบดีไหมอะไรอย่างนี้ เพราะวันที่14ยังไงก็ต้องทันค่ะ ก็ลองดูก่อนพรุ่งนี้มาลืนนะ เดี๋ยวจะค่อยตัดสินใจนะคะว่า แม่ต้อจะว่ายังไง <laughs> ถ้าไม่ลงพอกสดแม่ต้อก็ลงโคนเขียวก็ได้ โคนเขียวหยดทิพย์เร่งรัดอยู่บ้านนะคะ เพราะว่าหรือจะมาลงเจลาตินิกให้ทุกท่านดูก็ดีนะคะ เพราะว่า เคยลงไปแล้วครั้งหนึ่งเจลาตินิกให้ ทำคลิปไปแล้ว แต่ น่าจะมาทำอีกรอบสองเพื่อจะเก็บรายละเอียดอีกนิดๆหน่อยๆเดี๋ยวยังไงแม่ต้อจะตัดสินใจอีกทีนะคะ ว่าควรจะลงพอกสดหรือเจลาตินิกแต่พอกสดนี้ทันใจดีมากเลยชอบค่ะ ทันใจมาก เร็วด้วย เรากำกับอาการ เราใช้แบบกำกับอาการค่ะ ไหมคะ มาร์กหน้าโคนทีที เรียบร้อยค่ะ แล้วแม่ต๊อก็จะทิ้งไว้ 30 นาทีนะคะ 30 นาทีแล้วแม่ต๊อก็จะล้างออกแล้วก็ทาชุดซีรั่มเซตไล่ขุยต่ออีก หรือทาเอ็กเปิดเพียวไล่ขุยต่อได้ แต่ถ้าทาเอ็กเปิดเพียวจะดูอ่อนไป แม่ต๊อก็จะตามด้วยสิวเอ็กตาฟาเอ็กตาได้นะคะ ตามเข้าไปอีกเพื่อที่จะให้เขากระท้อร่อนออกไปเรื่อยๆค่ะ วันนี้ก็หวังว่าแม่ต๊อมาแบ่งปันท่าน ทุกท่านอาจจะ เอาไปเป็นความรู้ที่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสุขภาพหรือเรื่องการผลัดเซลล์ผิวเสื่อมผลัดเซลล์ที่ตายออก ไม่สายเกินไปที่จะผลัดเซลล์เพราะแม่ต๊อ สวยสั่งได้แล้วก็กำกับอาการให้กับทุกท่านทุกท่านอยากผลัดเซลล์แบบสวยสั่งได้คือหมายถึงว่าท่านจะเอาแบบแรงแบบเข้มข้นหรือไปไวหรือท่านจะเอาแบบกลางๆผลัดเซลล์แบบอ่อนๆ soft ๆได้หมดสั่งแม่ต๊อได้ค่ะสวยสั่งได้ค่ะกี่หมื่นหน้าเราแม่ต๊อก็รักษาหน้าให้ทุกท่านได้นะคะเพราะว่าแม่ต๊อ ทำดูแลหน้าลูกค้าจากรุ่นแม่รุ่นพ่อจนถึงรุ่นลูกค่ะจริงๆค่ะที่ขอนแก่นนี่ค่ะ หลายๆท่านก็ ประทับใจในจันทร์สว่างว่าดูแล คนดูแลผิวหน้าอย่างถูกวิธีก็คือดูแลที่ต้นเหตุ เอาปัญหาพื้นฐานหน้าออกไปถอนรากถอนโคนกระเทาะออกให้หมด จากนั้นจะไม่มีปัญหาอีกเลย ค่ะก็วันนี้ก็ต้องขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะแม่ต๊อจะ ทำคลิปเดียวแล้วก็ ล้างหน้าแล้วก็คงจะไม่ได้มาทำต่อนะคะโอเคนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ